สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
เนาะ ว่าของ
โอ้กดเอ้ยแม่ยังตอดข่อยนี่
ยัง
จักแม่ยังตอดมือแม่
ถ่ายคลิปบ่
โดย
เอ้า ช่างเมาซะ
<laughs> ถ่ายคลิปแล้วจะกินข้าวอ่ะ
สบายดีพี่น้องเนาะ
เวลานี่เป็นเงินเป็นทองเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าให้หายใจเนาะ
อืม มุ้งข้าวไหมลูก
กินอะไรกินมักแตงนะ
นี่ เอา
ช่วยกันทำมาหากิน
อืม
<laughs> มาฮอดปุ๊บกะตั้งกล้องใช่เลยนี่อ่ะดูนะ กินลูกสาวเพิ่นไปหา
เด้อพี่น้องไอ้กินข้าว
ข้าวมาให้กิน
กินข้าวแรงพี่น้องเลยหากมาฮอดบ้าน
อันน้ำหยังน้ำต้มปลาแหลก
อืม ฮะ
มีดพา มาไม่กั้นให้ มาไม่กั้นให้มาแม่บี้เห็นนะ บิว
มันพี่เหรอลูก
บิวบ่หาข้าวไม่พอกินนะ
แพ้ข้าวไม่พอกินนะ
เอาน้ำต้มปลาแหลกกับติบข้าวล่างตูดตูดมา ตอนแรกแจ๊กไปจ้ำเอายังคำเข่าคำหนึ่ง
ตั้ม ตั้ม
เราก็กินนั่นนั่นเรากินข้าวแล้วมันพามากินข้าว ตู้น้ำต้มปลาจ้ำกินจ้ำกินแล้วเนี่ย เอามีดตัด อย่างมีดตัดก็สับตัดลงไป ดูเอามีดแต่ว่า
เด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวกับ
ป่นปลา
ป่นปลาแกงหน่อไม้ มาเว้นนี่แหละเนาะ
ป่นปลา
จักสิหากบหากินยังบ่จักความหา
อืม อืม
บ่ค่อยได้ไปทางใด แต่ไปลงตลาดก็มีแต่หมูกับไก่
กินเท่านั้นนี่ก็ปลาแต่ว่า
ข้ามก่อนพี่น้องไปบ่ทัน
ไปล้างเฮือนครัวแล้วไปล้างเฮือนครัวแล้ว
บ่มีแม่ไปเอาให้ก้อนเรื่องครัวคุณ อุ้มเลยนะไม่ได้ให้อุ้ม
ข้าวคือแดดตายเนาะ
แม่นเขาเพิ่นสิได้น้องใหม่เลยเด้
อืม
ได้ลูกได้น้องแหละ
ไปแม่บ่
เพิ่นก็เปลี่ยนซีซันแน่เนาะ มาก็มาฮอดจอดรถยังฮอดบู้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยหิวข้าวนะ
อืม
มีหยังให้กินแล้วข่อยก็ได้มีแต่ป่นปลาแกงหน่อไม้คือเก่า มาทางใดวันนี้ไปหาลองหมู่ว่ะ
แม่
เจ้าคือบ่เอานั่นไปให้เราด้วยถุงเสือเรานะถุงเสือเราบ่
อืม ลืม
เราบ่ได้ถามหาบ่ <laughs> ว่ามันได้ถุงเนี่ยมาแล้วลืมเนาะ
เออนี่ไปอยู่
มีอันผลไม้น้ำมีเงาะมีลองกองเลยทางหัวเตียงมันซื้อมากินเองนะ
อืม
ทางนั้นก็มีว่าผลไม้ขายของไทย
อืม
อ่า
สั่งมาครับ
เอายันว่า
ส่งมาจากไทยนะ
อย่าว่าเพิ่นเอามาแต่ว่าจะลงทางสวรรค์บ่
อืม
โอ้คิดว่าทางบ้านน้องมูนะ
มาคงว่าจะไปหา เอา
น้องพลอยบ่
บ่ อ่า แถวนู้น แต่ว่า บ่จักของหมองใหม่ละบ่ไปทำ เพิ่ม
เจ้านุ่นอันมือละจ่องมันบ่
อ่า
แล้วใหญ่มึงใหม่ละ
แม่มึงแม่ แม่บ่ไปมันก็บ่เห็น
ไงที่
เนาะที่ไม่พี่น้อง
น้องบิวก็กินแต่กระแลมนี่ กระแลมเปิดกระแลมอีกเลย ถ้าจะมาอยู่ยัดไปชิปินหันแล้ว
น่าก็จะไปต่อนะครับ
ไปต่อบ่
เนี่ย
จะไปใช้ ให้ไปใช้
เป็นเพื่อนดีนะ
เป็นหยังเป็นคือว่าห้องเงินดีเนาะ
จาก
มันบ่ดีได้จังแบบมัน อย่างพ่อเห็นทางเอาดีเพิ่นมาซื้อลูกอมซื้อในตะวันในตะเวน
เนาะ แม่
สิไปนำกันบ่
แม่ พี่น้องเชียร์พี่น้องไหม
โอ้ยอยู่ในบ้านเพิ่นเลยเนาะ
เป็น แม่เป็น นึกเอ้ยพี่น้องเห็นแล้ว
ตู้ไป ก่อยบ่ไปก่อยยาก นั่นนอนบ่หลับ
ไปพบไปงานน้ำนะพี่น้อง เอาชื่อ เดี๋ยวเอากาแฟไว้เด้อสักที่หาชอบ
กาแฟบ่
แพ้ลมจิ้นนะ
เอาอัน
ชื่อไปช่วยเพื่อน
เอานั่นบ่เอาตัวเป็นอันเน็ตบ่คือเป็นเบอร์ดี้
ได้ก็ได้
โอ้ย เอาโกโก้นั่นเนาะ
แม่
โกโก้ก็แซ่บ ก็เช็ดกินยังแต่ละมื้อเนาะ ว่าสิผัดหมูผัดไก่กับ มัน แต่เข้าแต่ห้องแหละ ประตูก็ไปก็แต่หัวแรงพุ่นแต่6 โมงพุ่นได้แล้วไปกินข้าวแล้วแล้วก็ไปเลย สิปิดห้านแล้วปิดห้านแต่เว้นน่ะ ลูกค้าก็พอมาเรื่อยๆอยู่ มารุ่นเพิ่นมาซื้อ น้ำคงน้ำแข็ง แม่นมาอยู่ในห้องเจ้า
ของแล้วหากล่องนมนะ มันเบิดเลยเปล่า
แค่แม่แล้วเป็นแพ็ค
กินแม่มันไหนให้เราล้างน้อง
พี่น้องน้ำไม่ตู้บ่มื้อนี้
เปิดไพ่ก็เลือกแค่
มันไม่ไหม้เลยยังไหม้ป๊าดดู ข่อยได้ยอม มันเป็นนี่ไรแบบกวดนี่ย่างไปจนท่วมทั้งตีนเลย
ไปซื้อดอกไผ่ได้ไม่มาใช่เนาะ
เห็นบอกกระทวนตักอัน เหยื่อนะ หอมหนึ่งเลย
เต็มบ่
เต็ม กวดตั้งแต่รอบเลยนะกองพูนอยู่ จักกลมสิว่ายามหนาวนี่พอแห้งเนาะขี้ฝุ่นแก้ทางครับ
หนาวในที่บ่มีแมงไหม้
เดี๋ยวยามหนาวสิบ่มีแมงไหม้แต่สิมีขี้ฝุ่นแทน
ลม
ขี้ฝุ่นนี่ซ้ำสิเก็บซ้ำสิกวดและ
นี่หาเงินก่อนสิปิดกระจกให้
ที่กระจกก็เราต้องได้ฮื้อห่านได้เนาะ ต้องได้ฮื้อห่านฮื้อหยังอีกแล้วบ่
อืมมีหยัง
เอายันแบบเราต้องขยับเขยื้อนนะยันแบบเพิ่นเจาะเพิ่นหยังแล้วขี้ฝุ่นคุใส่
อยู่พี่สิเจาะหยังใช่อยู่พี่อ้อม
ฮะ โอ้กวางโพด นี่ก็พอนี่
อืม
มีใบยางโล่งเลย
อืม อืม
สิบ่เป็นเฮือน <laughs> มันสิเป็นอันนั้นเบิดเลย เป็นกระเทิบกระเทบเบิดเลย
อืมก็บ่ได้เฮ็ดเฮือนเนาะมันเห็นหักคะ
นี่หยังจะกองไว้ เก็บกองใช่หกเบิดเลย แซ่บอยู่บ่แกงหน่อไม้ ตอนเว้นเนาะเพพักบ่ใส่ผักแยงหลายบ่อยากใส่หลายมันใส่หลายมันขมผักแยงอ่ะ เจ้าปลาเจ้ากินให้เบิดนะว่า ไอ้นางปิ่นก็ได้นางปิ่นนอนเผาอยู่นี่ มาปิ่น ลูกเราก็หายไปเลย
ไปใช่
เอาให้คนสามโตว จงไม่ให้นางบิวตัวหนึ่ง รถเดี่ยวบัวแปรครับ
เอ้ารถไฟเยอะ อืม เอ้า
รถในเฮือนแหละ
อืม
มันโศกแข้งโศกขาเราบ่เห็นมันมันเข้าพื้นรถ
บ่คิด
ตู้เกลือแล้วพอฮะ
อืม มา กินผลไม้ต่อบัด
หวานอยู่นะ
หวานบ่
หวานหวานทำสุก กะมัน
มังคุดพี่น้องเอ้ย
อย่าหัวลูกสาวเจ้ากินนี่ได้เนาะ เบิ่งน้ำใช่น้ำปลาเละน้ำต้มปลา
อืม
พอไว้หิวข้าวได้ไปจกเอาคำข้าวคำหนึ่งมาจ้ำน้ำให้ถือไปแงงไปแงงไม่พอกิน <laughs> พ่อแม่สิมาถ่ายคลิปบัดไป พามากินข้าวแล้วบ่กินเดียวแล้วอะ กับป้าแล้วอะ แล้วต้มน้ำปลาเละ ตามหาแต่ประตูแล้วประตูไป ยังบ่เบิดเนาะเงาะในก็เบิดยามได้ยามเพิ่นเบิด
อืม
มีตลอดบ่
แม่น เดี๋ยวนี้ยา เพิ่นเฮ็ดได้ตลอด มังคุดพี่น้อง
กับทุเรียนเนาะมีตลอด
อืม ฉีดใส่ยามใดออกยามนั้นยาเพิ่นเดี๋ยวนี้ บ่คือแต่ก่อน
ยาอันผลไม้นี่บ่
แม่น
เจ้าเลยมาฉีดนี่
อืม
ใหญ่จังหน่อย <laughs> นอนใช้นอนพี่บ่
หึ
นอนพี่บ่มื้อนี้
มันพี่ก็ได้อย่ามาเจ้ายะ สิมานอนข้างในบ่
บืนกันก็ได้จ้ะ
หึ
บืนกันก็ได้
อืม
บอกมันนี้เจ้าอย่ามาเจ้าไปมันดึก
อืม
อยู่ดึกเนาะ อาลีมาสองรอบ มาแต่ข้างนอกแล้วก็แวะมาซื้ออัน เครื่องแพ็คให้ร้านแล้ว ของควันมันคู่ว่ะ
จบ
หนักมันใหญ่รุ่นมันเบิดได้เนาะ
นี่ อิ่มเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
แล้วมาลาวเฮา อาหารการกินก็ ไม่สำนี่แหละ
แซ่บ
บ่คือแรกพระเจ้าไปกินโต๊ะมุนๆ
โต๊ะมุนก็กินเทื่อเดียวนะ
<laughs> คือเดียวบ่
อืม บ่จัน บ่จันดอกพากินเนาะ เราเคยกินไปแก้วแล้ว
เห็นบ่ตูนเราสอนอยู่มาแล้วเราคิดว่าเพิ่นให้แต่ห้อยแล้ววะจับมันแต่ต้นหอยแล้ววะจานก็ถือเลยแล้ววะ
อืม
ถ้าเป็นข่อยข่อยก็บ่กล้ากินได้ค่ะ
คือกันกับเราไปกินสวรรค์แหละ
เอาจานมาเลยจ้ะ
มีแบบเดียวกันแต่ว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ซื่อๆชาบูอันเดียวกัน
ที่เห็นจานแบบวางไว้มุนกว้างๆกล้าจับไปบอกมันสิ
เอ้าก็สิเป็นหยังเพิ่นเฮ็ดมาให้เราจับนั่นเนาะ
หาแต่ว่าให้ได้อย่างเขาจับเอา
แม่นเราสมมุติว่า อันบัดนี้เพิ่นใส่อาหารนะแม่เพิ่นก็วางใส่จาน
ใส่จาน
เวลาเราอยากได้หยังเราก็ยกมาเบิดจานเลยเพิ่นก็มาเรียงไว้ มากินแล้วเพิ่นก็มาเก็บ
อื
ก็มีคือกันมีปลาดอลลี่มีหมูมีไก่นั่นแหละมีผัก
ม น้ำจิ้มเพิ่นก็
มีเห็ด
แซ่บบ่
แบบเดียวกัน
เดียวกันเลย
แม่นคล้ายๆอันเดียวกันเพราะมันเป็นชาบูก็ต้องอันเดียวกันหมด แต่ว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ชื่อเฮาอยากหยังก็เอามันไหลบินมาแต่มีชั่วโมงไหน
มีชั่วโมงอีกบ่เอา
ชั่วโมงครึ่ง
มาบุฟเฟ่ต์
อ้าวบุฟเฟ่ต์แต่ว่าชั่วโมงครึ่ง
นี่มากินแบบบ่อั้นวะ
บ่อั้นก็ภายในชั่วโมงครึ่งหั่น แต่เจ้าเกินหั่นได้ก็
<laughs> อ๋อถ้าเฮาคือเฮากินแบบเบื่อๆนี่บ่ทันกินได้เนาะ
ก็ได้อยู่ไผสิกินฮอดชั่วโมงครึ่ง
แต่ว่า ชั่วโมงครึ่งนี่คือมันเบิดแหละเฮาต้องเพิ่มต่อบ่หรือว่าใดๆถ้าเฮาจะกิน
แม่นเพิ่นก็ไล่ไล่ไล่ไปบัดนี้
อืม
ไล่ไปหั่นก็จะเท่าไหร่ก็ คิดเป็นเท่าไหร่บุ
เป็นหัวบ่เป็นหัวคนบ่
หึ บ่ไล่เป็นชั่วโมงแล้วเจ้าเลยไปจักชั่วโมงเพิ่นก็ไล่เพิ่นก็บอกอยู่นี่ในหั่น
นี่เจ้าขอสามคนเด้คนละเท่าไหร่
400กว่าบาทบ่
สามคนนะบ่
บ่แล้วคนหนึ่งได้
คนหนึ่ง
แม่น
อ๋อแพงพอสมควรได้จ้ะเนาะ
แพงอยู่
คิดว่าอันสามคนเท่าใด
บ่แล้วเนาะเพิ่นได้เพิ่นจะสิคุ้ม แต่ข้อยกินก็เบิดข้อยกินก็เบิด
คนก็กินหลายเด้ แล้วหลายโลบ่
หลายโคตร มีแต่ของแพงเนาะคุมื้อนี้ก็อาหาร
แม่นคือบ้านเฮาก็เพิ่นก็จากจานนั้น15เพิ่นก็ขึ้นเป็น20เนาะเป็นหมูเป็นหยัง บุฟเฟ่ต์เพิ่นก็กินหมูกระทงหมูกระทะอยู่บ้านเฮาก็มีแต่ไขมันนะ
อืม
ซี้นชาติมันก็บ่ค่อยสิสดปานใดแต่ก็มีหมูมักไก่มักอหย่างที่ว่า มันโดดหมูสามชั้นก็คือสามชั้นนี่ดีนะ น้ำมันล้วนๆเลย
แล้ว
ผักเพิ่นก็มีแต่ผักหยังผักบุ้ง กับผักกะหล่ำ คือหั่นหมูกระทะ
ทุกมื้อกิน
กินกับน้องบิวตุนก่อนนะป้าพิงพาไป
บ่ เห็นไปกินร้าน กุ้งเผาบ่
กุ้งเผาก็กุ้งตัวใหญ่จับเจือแต่ว่าแกะออกมานั่นกุ้งตัวท้อ
บ่สดบ่
บ่สดพอแกะออกมามันแห้งกระแด่งเลยนะ ตัวนี้หน่อยสนุกปลายเล็บนี่แหละ แต่มันเป็นอะไร
มื้อหน้าพู้นแหล้วจั่งไปกินชาบู
กระปูกระปีกระบ่มี
อืม
แต่ก็ว่ามีกระปู ตอนแรกว่าชวนลุงไปกินอยู่ลุงว่ายันยากน้องพิงว่าว่าไปกินอยู่หันยังฮ้อนเหือแตกเหือเต็ม <laughs> แต่ใจกินน่ะต้องชาบูอ่ะ ไปกินพากันไปกินหมูกระทะ
เราบ่เคยกิน
แม่นชวนเราเข้าวังแคมคลองเลยแล้วว่า เราเบิ่งห่านเราจะว่าคือสิแพงที่ไปจักแล้ว เราบ่กล้าเข้าไป
กินหลายคนบ่คุ้มค่าแล้ว
แม่น
เพราะเราสั่งเป็นชุดเนาะ
บุฟเฟ่ต์คือจะเว้าใครหรอกเนาะ
ต้องพาไปกินมาแล้วหมูกระทะอันนี้ถูกต้องแล้ว
<laughs> หมูกระทะก็อยู่หันนั้น มื้อนั้นสี่คนสี่คน500,000บ่คือ400,000น่ะ400,000ปลายหรือ500,000ปลาย ทุเรียนจะซื้อมาคืนนี่ยังอยู่ได้ ทุเรียนจะซื้อมาคืนนี่
คือบ่กิน
แค่น้ำหนักขึ้น
อ๋อ
แต่ตัวนั้นตัวที่พระเจ้าว่ามันแตกนะบ่หวานปานใด มันจางๆ แต่ตัวแซ่บๆนั่นน่ะ
เบิดละ
ลืนใช่ไหมบ่เห็น
เอา
<laughs> แต่บ่ได้กินว่า
กินอยู่
ตอนคืนเลยตอนดึกเลย
บ่
อ๋อตอนดึกบ่ได้กินว่า
กินแต่ตอนนี้นี่แหล้วว่างนี่ตอนแลงพุ่นละ
อ๋อ โอเคอันประตูเอามากินตอนเช้านะ แกะตัวนั้นแหละมันบ่แซ่บทำกับตัวเมื่อคืนนี่
เบิด เบิดเลย เบิดเลย
เปิดความแซ่บบ่
เบิดเลยถาดหนึ่ง
ยัง ไม่ไปเอา <laughs> เอาบ่
เอาละมื้ออื่นก่อน
ปืนบ่ ปืนเห็นแต่ฐานมันได้
อย่าแล้วเบิดได้ก็อย่า
<laughs> แต่มันอยากแซ่บปานใดตัวนี้นะมันอยากจางๆให้ป้าคนช่วยเขา พอนั่งแน่นเพิ่นกินนี่ผู้ละครึ่งผู้ละไร ผู้ละหลาดปาก
ตัดแล้วแล้วบ่เนี่ย
แล้ว กับในบุงในบ้านเพิ่นมาตัดเมื่อให้งัวแปลนเบิดแถวนี้ ข้างๆหัว ยังเหลือแต่หมองนี่มีน้ำเพิ่นตัดบ่ได้ มีน้ำแล้วมันตัดมันน้ำมันกระเด็น
ไปเอานั่นให้เอานั่นให้ข่อย
ไปซะ เอาอันกาแฟทั้งหมดเตียงเพิ่นก่อน
กาแฟมา บ่เร่งไฟหน้าจอ
ไปก็
โอ้ยจะพอมันจังมืดคืออยู่
กดแล้วบ่ กินเลยนี่ สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
มืดมืด
ไปจะสั่งกาแฟตัวไร
ตัวตอนนี้ก็ได้
นี่บ่คือชุดใหญ่นี่บ่
เออชุบใหญ่ก็ได้มันจะคุ้ม
เอาเลือกเอาตัวนี้
มันจ่ายเท่าไรนะ
อันนี้126,000อันนี้110,000อันนี้มาก่อน
อืม
อันนี้มาบ้านคืนนี่
อันตัวเขียวนี่ก็ได้
เดี๋ยวเนาะ
สามชุบก็พอละ <coughs> เดี๋ยว โอเคแล้วก็โกโก้ก็ได้
แมงไหมโกโก้
อืม โกโก้จักสามสองชุบ ชุบเท่าไรนะ
55
เออสี่ชุบก็ได้ฮะ โอเค พอ
เพิ่มเลย
อืม อืมเอานี่หาชุบก็ได้ใช่
อ้าวตั้งยังไงก่อน
ไปคิดเงิน มาคิด
ต้องมาพี่ได้
เงินอยู่พุ่นบ่ ไปพี่น้องเอ้ย
เฮ้อข่อยบ่เคยกดอันนี้เลยข่อยต้องกดบน 55 55คูณ
อืม ห้าห้าบ่ เออเอาคุณรถเอา
5ถุง275,000บวกได้300,000ได้เนาะ330,000เนาะ
อันทุงเท่าไร
ถุงละ110,000
เออแม่น130,000 330
เอ้ยมันคือสรุปหลายแต่เฮ้ยเอาไหม2 7เท่าไรนี่
75แล้วก็
บวก
33ก็ได้
605,000
605,000
โดย
คือแพงแท้
เอา
<laughs> ซุมื้อจัดของไว้ อันนั้นปลากระป๋องเจ้าใช้แล้วบ่ ถุงละแพ็ค ถุงละแพ็คนะ
ถุงละแพ็ค
แม่น
ใส่นอก
แน่ ข้อยบอกอีกทีนะ อันถุงในหั่นนะ เป็นชุด เป็นชุดนะ
บ่ ข่อยยังบ่ได้เห็นเด้ ยังบ่ได้ฮู้จ้ะ
บ่ได้เอาใส่เด้อ ถ้ามีเวลาว่าง
ใส่อย่างละถุงเด้อ
อย่างละแพ็คเลย เงินเพิ่นจ่ายเรียบร้อยแล้ว มันสิเป็นชุด
ชุดแบบนี้บ่แต่เฮาเพิ่มแต่ปลากระป๋อง
แม่น แม่น เข้าไป เพิ่มแต่ปลากระป๋อง พอโตมีแล้วก็บ่ใส่
โอ้ โดย
เอา จับ
<laughs> มาใส่เงินให้ค่อยบาดนี่ มาแล้ว
เงินกันพี่น้องเนาะ
ซ้ำนี่ก็เป็น 1,000 บาทได้ไหมพี่น้องเอ้ย อะไรตามเด็กเงินคือซุมื้ออันเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย แพง เครื่องแพงพี่น้องเนาะ ซื้อไปช่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ช่อยเฮือนให้เพิ่นก่อน เฮือนดีเพิ่นก่อน เฮือนดีผีตาย พี่น้องนั่นแหละ ผีตายเนาะ เกิดแก่เจ็บตาย
มีไหม
อ่ะ
ทอนไหมคะ
บ่ทอนก็ได้
ขอบคุณค่ะ ทอน 15,000 <laughs> นี่ค่ะ
ทอน 15,000 บ่
แม่น ทอน 15 มัน 605,000 เด้ โอเค
ขอบใจหลายๆ จ้ะ
ขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจคือกันที่มาอุดหนุนร้านข้อย <laughs> ไป ไปแม่พี่น้องเนาะ เก็บกระโตกกันเด้อบาดนี้ โอเค ตอนนี้ก็ทางบ่เตียงเพิ่นก็สิไปแล้วเนาะ ไปเฮือนดีเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามใส่เพิ่นคือเก่า ที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ ไปแล้ว ไป
โอ้ย
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ไปงานเฮือนดีเพิ่นก่อนบัดนี้ เป็นเด็กจักหน่อยนะ